สวัสดีครับแฟนๆชาวนั่งข้างโค้ชนะครับวันนี้มีบทวิเคราะห์วิชาฟุตบอลประจำวันที่ สิบสี่ เมษายนมาฝากกันนะครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับบอร์นมัธครับจะเปิดบ้านเจอฟูแล่มนะครับฟูแล่มนั้นอยู่อันดับแปดนะครับขณะที่บอร์นมัธนั้นอยู่อันดับที่ สิบ ของตารางคะแนนแน่นอนว่าทั้งสองทีมนะครับน่าจะอยู่โซนนี้ไปจนจบฤดูกาลนะครับเพราะว่าแต้มนั้นห่างกับทางฝั่งนิวคาสเซิลและเชลซีอยู่พอสมควรนะครับบอร์นมัธผลงานล่าสุดเนี่ยพวกเขาไปเสมอเวสต์แฮมมาได้สองประตูต่อสองนะครับแต่สุดท้ายในบ้านเกมล่าสุดคือแพ้ทั้งซิตี้แพ้ทั้งอิปสวิชทาวน์นะฮะขณะที่ฟูแล่มนะครับเกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลมาได้สามประตูต่อสองนะครับผลงานในการเจอกันล่าสุดครับฟูแล่มแล้วก็บอร์นมัธเสมอนะครับ สองสอง เวลาฟูแล่มมาเล่นที่บ้านบอร์นมัธเนี่ยฟูแล่มมักจะเสียเปรียบนะครับบอร์นมัธในบ้านสามเกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ฟูแล่มเลยนะครับชนะไปสองเกมแล้วก็เสมอหนึ่งเกมนะครับเรียกว่าในบ้านของบอร์นมัธนะครับบอร์นมัธดูได้เปรียบห้าเกมหลังสุดในบ้านนะครับบอร์นมัธแพ้ไปถึงสี่เกมนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งเกมใน เอฟ เอ ครับแล้วก็ยิงจุดโทษชนะวูฟแฮมตันถ้านับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกห้าเกมหลังสุดบอร์นมัธชนะได้แค่เกมเดียวนะครับและแพ้สี่เกมรวดนะครับส่วนทางฝั่งฟูแล่มครับห้าเกมเยือนหลังสุดพวกเขาชนะได้ถึงสามเกมนะครับแพ้สองเกมมองแบบนี้ครับเกมในบ้านนะครับวันนี้นะบอร์นมัธน่าจะทำได้นะครับมองไปที่บอร์นมัธนะครับน่าจะเอาชนะได้นะครับในเกมนี้